เนี่ยเป็นปีที่ 9 ของรายการคุยยกบ้านแล้วจ้า จัดเต็มมากทุกการเปลี่ยนแปลงการเติบโตเรื่องราวความสนุกสนานเรื่องราวดีๆ เราจัดมาให้คุณผู้ชมเนี่ยเทปปลายปี
ว้าว พี่ทิพย์ไปไหนเนี่ยโอ้ยเจ้า เจ้า ไม่ตอนนี้เอาจริงตอนนี้ชุดเนี่ยกับข้างหลังอ่ะมันกลมกลืนกันมากตอนนี้ผมเห็นพี่ทิพย์แค่นี้ <laughs> ผมเห็นแค่นี้
แจ็คเดี๋ยวก่อน เป็นอะไรค่ะ เป็นอะไร
ผมอยากนั่งให้มีสไตล์แบบพี่ป๊อปดิออร์
โอ้ยไม่ต้องไปก๊อปปี้เขา แต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง พิธีกรแต่ละคนน่ารักหมดเลย
เดี๋ยว พี่ทิพย์ขอคำเดียวเลยแจ็คเอาลงเพราะว่าตอนนี้ผมตะคริวจะกินแล้ว